อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมก็ที่ผมจะมารีวิว ไอ ดี ตัวที่ เอ สองศูนย์หก นะครับสามดาวสีน้ำตาลนะครับชนะที่ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม แพ้ที่ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์การชนะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นจุดหกหนึ่งหก mission ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ headshot หก headshot อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม ในส่วนของปืนนะครับ ตัวนี้ปืนบวกเยอะมากนะครับผมสไนเงินบวกเก้านะครับ M เงินบวกสิบนะครับ พี เอช จี วัน บวกสิบนะครับ เอ เค บวกสี่นะครับ M เงินบวกแปดนะครับ อ่า เอ็ม โฟร์ ธรรมดาบวกสิบนะครับ Fiber พี เอช จี วัน นะครับบวกแปดนะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน หมวดศูนย์บวกสี่นะครับ Fiber พี เอช จี วัน อีกหนึ่งกระบอกอ่าขออภัยนะครับ กระบอกนี้เป็นโฟนิกนะครับบวกแปดนะครับ กระบอกนี้เป็นไฟเบอร์นะครับบวกสี่นะครับ แล้วก็ คิว เอส บี เก้าแปดบวกสี่นะครับรถ A รถ เอ็ม โฟร์ เอ วัน บวกบวกแปดนะครับรถ เอ เค เจ็ดสี่ บวกสี่นะครับ มี เอ เค เงินนะครับ เอ เค เงินนี้ได้มาจากการเติมครบ สี่พัน บาทนะครับผม คาโม พี เก้าสิบ นะครับ ปืนเจ็ดปีนะครับผม M เงินอีกหนึ่งกระบอกบวกแปด D เอฟเฟกที่บวกเอฟเฟกน้ำแข็งนะครับ มี คิว พี เอช จี วัน นะครับอ่าปืนอื่นก็ดูตามเลยนะครับ ซิมโฟวันนะครับได้ฟาร์มาร์นะครับยูนิคอร์นโฟวันนะครับปืนตู้นะครับผมอ่ามีเทพเป็นโฟวันนะครับ ปืนแปดปีนะครับตัวนี้อ่าครับก็ดูตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับเซตเสือสามสิบวันสามเซตด้วยกันนะครับผม เอส พี อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบ นะครับ point เติมนะครับ point เติมตัวนี้เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกศูนย์ point นะครับผมใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด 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 ศูนย์ นะครับ เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม หรือสามารถติดต่อทาง เฟสบุ๊ค ได้นะครับผม แอดเพื่อนทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ